สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรชวดพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ 24 มกราคมถึง 22 กุมภาพันธ์ 66 นะครับ มารับชมการพยากรณ์ในแง่มุมต่างๆกันเลยนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเพิ่มพลังมงคลของคุณทุกวันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของปีนักษัตรชวดนะครับ ก็คือเรื่องของดาวจิตใจนะครับ ชาวชวดเนี่ยชาวหนูเนี่ยปรับตัวได้ดีมากๆนะครับ มีความยืดหยุ่นด้านจิตใจสูงนะครับ ชอบคบหาสมาคมและมีเพื่อนฝูงเยอะ และใช้ความจริงใจในการคบเพื่อนฝูงเหล่านั้นอีกด้วย ตัวตนนะครับของชาวชวดในช่วงเวลานี้ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ แบบรักอิสระมากๆนะครับ รวมถึงมีหัวในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมักจะมีความสามารถพิเศษนะครับ ในการเข้าใจคนอื่นได้ดีทีเดียว แบบว่าอ่านใจคนเก่งประมาณนั้นนั่นเอง แต่ว่าและมีข้อดีในแง่ที่ว่าชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย รวมถึงเรื่องของความสวยความงาม นักษัตรชวดเนี่ยช่วงนี้ก็รักสวยและงามนะครับ แต่ข้อด้อยก็มีเช่นกัน ข้อด้อยของชาวชวดในช่วงนี้ก็คือ มักจะหัวรั้น หัวดื้อนะครับ อีกทั้งต้องระวังการเจอเหตุการณ์แบบอื้อฉาวได้โดยง่ายอีกด้วย มุมความรักเรื่องของหัวใจของชาวปีนักษัตรชวด ชาวชวดมักมีประเด็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวทำนองแบบ รู้สึกแบบอ้างว้างว้าเหวเหมือนไร้ที่พึ่งนะครับและรู้สึกว่ามีญาติพี่น้อง แต่เหมือนไม่มีใครที่เข้าอกเข้าใจนะครับ มีแฟนแต่แฟนก็เหมือนไปหลงเพื่อนมากกว่าคุณ ดูช่วงนี้อยู่เป็นโสดจะสบายใจกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับชาวชวด ส่วนคนที่มีคู่มักจะมีปัญหาเยอะ ปัญหาความรักอาจจะมาจากเรื่องของการเงิน เรื่องงานหรือความมีอัตตายึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากเกินไปอีกด้วย ในมุมการงานของชาวชวดในช่วงเวลานี้ ช่วงนี้ชาวหนูมักจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้นะครับ ขาดความมั่นคงในหน้าที่การงาน ความมีเสถียรภาพเรื่องงานเนี่ยมันหดหายไปเยอะหดหายไปมากนะครับ งานออกแนวรุ่มๆดอนๆนะครับ แต่ลีลาการทำงานของชาวชวดเนี่ยถือว่าชาวชวดมีความจริงจังแน่วแน่ถึงไหนถึงกันในเรื่องงาน และควรต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุในการทำงาน และระวังความโมโหร้ายทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกับคนใกล้ตัวในที่ทำงานได้โดยง่ายอีกด้วยนะครับ ควรควบคุมอารมณ์ให้ดีเพื่ออะไรเพื่อลดปัญหาในการทำงานนั่นเอง แต่ด้านดีการงานของชาวเมษก็มีนะครับ ก็คือเรื่องของงานเป็นจ็อบเนี่ย สามารถเอาชนะการแข่งขันได้นะครับเอาชนะคู่แข่งได้โดยง่ายนะครับกลุ่มต่างประเทศเอาชนะการแข่งขันเดือดๆได้นะครับมีไหวพริบสูงมากๆแต่ว่าตัวคุณเนี่ยก็แฝงด้วยความเมตตาในการทำงานรวมถึงเชื่อเรื่องของเทคโนโลยีนะครับคุณจะประสบความสำเร็จและมั่นคงเรื่องงานก็เพราะว่าสื่อออนไลน์ช่องทางที่ทันสมัยเป็นตัวสำคัญนะครับเป็นตัวจักรสำคัญทีเดียวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไม่ลืม ในความมีเอกลักษณ์ในความเป็นโบราณโบราณนะครับวัฒนธรรมที่ดีใส่เอกลักษณ์ลงไปนะครับในตัวของความล้าสมัยอีกด้วย ในมุมการเงินของชาวปีนักษัตรชวดนะครับชาวชวดมีโชคในการแข่งขันด้านการค้าการโฆษณาประชาสัมพันธ์ จะประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากๆนะครับรวมถึงมีโชคดีในเรื่องของเงินเครดิตและมีโชคในการเจรจาด้านการเงินอีกด้วยไม่ว่า จะเรื่องของการประนีประนอมหนี้นะครับหรือเรื่องของการเจรจา ด้านการค้าการประกวดราคาจะมีโชคได้รับชัยชนะอีกด้วย เรื่องของสุขภาพของชาวหนูในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของกระดูกและฟันเป็นพิเศษบทสรุปของชาวหนูปีชวดในช่วงเวลานี้ เป็นประเภทแบบหนูกินอิ่มทำราชการบารมีเนี่ย จะดีนะครับเรียกได้ว่าเจ้านายจะรักแต่ว่าอาชีพค้าขายแค่พอปานกลางเท่านั้นจบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรชวดพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ 24 มกราคมถึง 22 กุมภาพันธ์ 66 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ